ลุกมา
ลุกเออลุกลุก ลุกขึ้นไปนอนที่นอนเออลุกขึ้น
มานอนที่นอนนี่พ่อ
ลุกขึ้นไปนอนที่นอนเออ ลุกขึ้นลุกขึ้น
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ
ปลุกลุกลุกขึ้นไปนอนที่นอนแล้ว
ลุกขึ้นไม่ได้
แม่ตาย ปลุกใบเข่าลุกไปนอนที่นอน มดแดงมดแดงลุกขึ้นเลยแล้ว
ปุ่นปุ่นลุกลุก
ปลุกลุกลุกขึ้นมา
ไปลุกไปลุกลุกไปเขาลุกลุกลุก ลุกลุก
ปลุกลุกขึ้น
ลุกลุกเลย ลุกมานอนที่ลุกมา
ลุกเออลุกลุก ลุกขึ้นไปนอนที่นอนเออลุกขึ้น
มานอนที่นอนนี่พ่อ
ลุกขึ้นไปนอนที่นอนเออ ลุกขึ้นลุกขึ้นเออลุกลุกนอนที่นอนเออโอ้ยคอพับ โอ้ยโอ้ย อุ้ย
ลุกลุกลุก
ปูไปเห็นหมองหนึ่งปัดลงไปหมองหนึ่งเนาะเขาเอ้ย จังแมนขี่เศร้าแห้งแต่เนาะสั่งหน่อยอหย่างมาขี่เศร้าแท้ ปลุกไม่ตายปลุกลูกลุกไม่เร็วๆ
สู้สู้สู้มาที่นอนพอที่ห้องที่นอนไหน
ปลุกปลุกปลุกลูกขึ้นก่อนลูกอุ้มอุ้มอุ้มลูกขึ้นก่อนปูที่นอนใหม่เร็วๆอุ้มลูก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 ขึ้น
ปุ่นปุ่นปุ่น ขึ้นพอที่ปูที่นอนไหนลูก
อุ้มลูกขึ้นเอออุ้มลูกขึ้นเออพ่อจะปูที่นอนไหนเอา อุ้มขึ้นอุ้มขึ้นอีก เออสู้ขึ้นไป อุ้มขึ้นไปเออนั่นละงัดดากมันขึ้นไปเอาเอาเงบไปทางผุนอีกซะเนาะเงบไปทางผุน <laughs> พ่อใหญ่เต็มนะ
ตาถึงที่นอนบ่เนี่ย
มันนี่สิกิ่งไปผุนเอาดันขึ้นมา ดันขึ้นมาทางพี่เออ
นะ
ตายดันขึ้นดันขึ้น
ลุกขึ้นมาพี่
สู้ขึ้นมาพี่เบิ่งมื่นตามงกงอยู่บนลูกเสยโอ้ย รับเสย
ไปลามานอนที่นอนเลยนี่
อืม
เราปูที่นอนน่ะเออนี่ขาเขา เอาหัวมา
เอาแม่ตายดันไหมลูกดันดันดัน เอาสู้ไหมสู้ไหมเออเอาสู้ขึ้นเออตกกระว่างที่นอนลงมาเออแล้วแม่เขาสิสู้เองก็ดอก ไปไป สู้ลูกขึ้นใส่ที่นอนก่อนลูกเอาไหมเอาไหมเร็วๆสามปีนแล้วบ่ยังบ่ถือที่นอนจักเถื่อ เตะพอซะเนาะสะดุ้ง มาตายไปเอาลูกเขาที่นอนก่อนเร็วๆเร็วๆ ไปเร็วไปสู้ลูกเขาบอนนอนก่อนลูกไป สามปีนละเนาะแม่กับพยายามซอย
เจ้าเอาเอาให้สละตามแล้วก็ปีนลุกขึ้น
เดี๋ยวก็ลุกมานอนเองดอก ลุกบ่เอาลุกแล้วลุกเอาลุกขึ้นเออนั่นละ เขามานอน เขามาดีๆต่ำ โอ้ย ลุกบ่ไหว พยายามอยู่พยายามสิลุกขึ้นมาใส่ที่นอนอยู่แต่ลุกบ่ไหวจ้าง่วงแห้งเฮ้ยเออลุกขึ้นลุกขึ้นเข้าบอลยับยับยับเออยับเออยับเข้ามาอีกขยับมาอีกลูกขยับมาอีกขยับมาขยับมาขยับมาว้าย <laughs> ปูที่นอนให้ใหม่นะคะตรงที่เคยนอนเอาเร็ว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 มาเร็วมาเร็วเร็วเร็วบ่ทันได้ย่างมาเร็วไอ้มองนั่นบ่โอ้โอ้ถึกอยู่ถึกอยู่เอ้ยตะปโช <laughs> เก่งจังเลยหัวลงข่อยบ่เหมือนกับหัวลงข่อยเลยสบายจังเลยหลับปุ๋ยเลย
ไปเต่าไปมึง
เอาพี่เต่าไปหมุนหัวให้จะยกอีกบ่
เต่าพี่ตา
อ่ะยกขึ้นยกหัวขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้นก่อนเฮ้ยเนาะปันลูกคนปุ่นหลับเสยหลับสบายปุ๋ยเลยปากก็มีแตะขี้ดินตาก็มีแตะขี้ดินเบ้าตาเพิ่นดินทรายปากกะดินทรายเต็มอยู่เออคือสิหลับนานอยู่บัดนี้ได้ที่นอนแล้วเดี๋ยวแม่ก็ปลุกลุกขึ้นมากินนมอีกเดี๋ยวก็ไปนอนต่อนะคะสบายบ่ลูกว่ามื่นตายมื่นตามังกองนอนอาปากแลบลิ้นเฮ้ยลิ้นหน่อยออกมาแม่อ่านอนแลบลิ้นผู้ใดบอกนอนแลบลิ้นเฮ้ยนอนหลอกคนตัวนี้ฮะนอนหลอกคนหนอนอนจังสิท่าทางจะนอนหลับนานนะคะแม่แม่ก็บรรยากาศดีด้วยนะคะแดดก็แดดบ่แห้งก็มีลมว่อยๆนะคะเดี๋ยวถึงเวลาแม่เขาก็ปลุกลุกขึ้นมากินนมค่ะปีนท่าใหม่อีกแล้วพี่น้องเอ้ยจังแมนปีนอยู่สามตลบสี่ตลบ <laughs> แม่เพิ่นกับพ่อแม่เพิ่นเฝ้าลูกบ่ห่างสายตาเลยเนาะแม่ตายเอ้ยปุ่น นอนจังได้เอาหัวลงข่อย บัดเวลาลุกจะลุกได้บ่ล่ะนั่น หืสิลุกยากเด้นั่น นอนเอาหัวลงข่อยจังซั่น เออได้หมด ถ้าหนูง่วง แม่ปิ่นหนูไปท่าใดหนูก็อยู่ท่านั่นละ เออ คักเยอะ อีกแล้วสิให้ลูกไปซ้าย โอ้ <laughs> หนูยังบ่หิวเลยแม่ แม่ตายเอ้ยหนูยังบ่หิว หนูขอนอนก่อนได้บ่ความพยายามของแม่เอาเอา สิเอาลูกมากินนมโอ้ย รักลูกมาก ห่วงลูกจะเหลือเกิน ความรักนะคะของแม่นะคะ มีต่อลูก กลัวลูกไม่ได้ กินนมนะคะกลัวลูกหิว ลูกนอนนาน ก็จะปลุกอย่างเดียวเลยปลุกให้มากินนม นั่น ตายเอ้ยให้นอนก่อนแน่ อันนี้กะเขาปลุกกะบ่อยากลุกเออ คันเขาปลุกแล้วให้ฝ้าวลุกเขาเอ้ย ไปกินให้มันแล้วลุกได้ <laughs> แม่บอกจังได๋ขี้เศร้าแท้เด็กหน่อยนี่ ปลุกมากินนมก็บ่ยอมลุก โอ้ยเนาะนั่น เล่นดินใส่ซะเลยว่าซั่น ปลุกลูกปลุกจนออกจากที่นอนละพี่น้องคุณเก็บอันขี้ดินเก็บขยะออกจากบ่อนนอนให้ลูกเอา บ่ลุกก็สิยืนกวมอยู่นี่ล่ะว่าซั่นเอา เออ บ่ลุกแม่นบ่ บ่ลุกแม่ก็สิยืนกวมไว้ กลัวว่าลูกจะได้รับอันตรายนะคะกลัวว่าจะมีอะไรมาทำร้ายลูกนะคะก็เลยต้อง ยืน กวมคว่ำโอ้เขาว่าจังไดล่ะ ยืนกวมยืนกวมยืนกวม ไว้ ปกป้องลูกนะคะปกป้องลูก นอนมื่นตามองกล่องอยู่ กะคนบ่ทันหิว แม่กะปลุกดูดู สงสัยเต้าคัดนะเนี่ยปลุกลูกนี่ <laughs> ถ้านอนนานๆ ประมาณจักครึ่งชั่วโมง เขาก็จะปลุกนะ ปลุกมากินนม แม่ที่แสนดี แม่ต่าย เลี้ยงลูกแต่ละเชือกไม่เหมือนกัน เลี้ยงสาวปีไม่ได้เลี้ยงแบบนี้นะคะ เลี้ยงสาวปีคือ แบบสาวปีเขาปลุกไม่ยากไหม พี่ปีปลุกไม่ยาก อย่าไปจกตาเต้า พี่ปีเขาปลุกไม่ยากนะคะ แค่ตีมือตับทีเดียวก็ลุกแล้ว แต่อันนี้ไม่สนใจค่ะ แม่ก็เลยต้องพยุงลุกขึ้นนะคะ อย่าไปจกตาเต้า อุ๊ย แม่กินอ้อยเลยนะคะ ไปโยนอ้อยให้แม่แป๊บเดียว หันมาทางนี้เปลี่ยนท่าใหม่อีกแล้วพี่น้อง พลิกมานอนในที่นอนอีกแล้วค่ะ อันนี้คือขยับเข้ามาเองนะคะ แม่ไม่ได้ปลุกนะคะนี่ อันนี้ขยับเข้ามาเอง มานอนในที่นอนเอง ตอนกลางวันนี่นอนดี ตอนกลางคืนเหรอเอ้ย ยามกลางเว้นเป็นนกขุม ยามกลางคืนเป็นนกเขาตีเขาว่า เล่นเฉย ยามกลางคืนบ่อยากนอน ตอนกลางเว้นนี่นอนเบิดมือ แม่แม่มาหากะบ่สน นอนรับแขก <laughs>